นี่ครับ
นี่ครับยืนเต็มน้ำกีบเท่านี้เนาะนี่
น้ำกีบเพิ่นครับแมนเบิด ครับเต็มคูเลยเนาะ ใส่แก้วเดียวแก้วเดียวเนาะ
เดี๋ยวเดียวก็วูด
ว่ามันหาจริงนี่จิรอเนาะ นี่ครับ ใส่แล้วก็ถึงไว้ นี่ก็ต้นอายุได้3
โอ้
มื้อแล้วครับ2 มื้อเนาะ เชื้อราเห็ด
จะเห็นยังไงนี่
แม่นครับผมเบิ่งได้แล้วครับขนาด จับเรียบร้อยครับผม ขาแต่ใหญ่เนาะบานต้นเนาะ
แม่นครับ บ่นานเกินรอครับผม
ครับ
ปีหนึ่งก็ไว้คือพริบตาครับ สวัสดีครับวันนี้เราผมผอกสองบ่าวครับผมวันนี้สองบ่าวที่พาพี่น้องมาเห็ดเสือเห็ดไปโอ้ยอยู่ในทีฮอดแล้วบ่าวเนาะ
ครับผมสวัสดียามเช้าๆครับพี่น้องสุภสุคนครับวันนี้สองบ่าวมีธุระไปสปก.ครับผม
แมนครับ
ไปเดินดำเนินการที่ดินครับ
แมนครับผม
ก็เลยมาถ่ายคลิปเฉพาะกิจให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม
เห็ดไข่เขาเก็บมาว่านครับ
ครับเห็ดไข่ที่สองบ่าวเก็บมาเมื่อวานกับบ่มเสื้อไว้ครับผม
แมนครับเห็ดเผิงเข่าก็มีครับ
ครับ นี่สองบ่าวใส่ระบบยองเอาเลยครับผม
แมน แล้ว
เอาใส่เลยบ่าวเอายองข้างใต้เลย
ระบบอัตโนมือครับ
แม่นครับผมบางคนเขาปั้นเอาเนาะ
แมน
นี่ครับ
สองวัดย่องเอา
เป็นดอกแก่ครับสปอร์เพิ่นนี่สิอยู่ใต้ดอกเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับ
นี่ครับยืนเต็มน้ำกีบเท่านี้เนาะนี่
น้ำกีบเพิ่นครับแมนเบิด สองบ่าวก็สิบอกวิธีทำวิธีหยอดเนาะพี่น้องก็เอาไปปรับใส่ครับผม
แมนครับ
ครับเป็นวิธีของสองบ่าวเองครับ สองบ่าวก็สิใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนำครับเพื่อเลี้ยงต้นไม้เพื่อบำรุงต้นไม้นะครับเนาะ ใส่บ่าว
แมนครับ
ตัวใดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
นี่ครับผม
ตัวนี้บ่าวพุ่มมักไว้ตั้งแต่ปี2 ปีที่แล้วแต่ว่าบ่แดงมันได้เพราะว่าบ่าวพุ่มบ่มีเวลาได้เขย่าเนาะ
ปีก แมน แมนครับผม
<laughs>
แต่ละคนก็มีวิธีแตกต่างกันไปเด้อครับนี่เฮ็ดเชื่อเฮ็ด
แม่นครับ บ่าวพุ่มกับบ่มไว้คืนนึงครับผม น
นี่เห็นเนาะ
ี่ครับ
นี่
ตัวนี้เห็ดผึ่งหยังบ่เห็ดผึ่ง
อันนี้ เห็ดผึ่งกาแฟครับ
กาแฟครับ
แต่ว่าทางอื่นบ่ครับก็บ่รู้กันเนาะ
ครับ
แต่ว่าทางพื้นที่บ่าวสิเอิ้นเห็ดผึ่งกาแฟครับนี่
ยองใส่กันเนาะ
นี่มีหอนเห็ดปวก
แล้วปวกอะโพ่นเห็ดปวกอะสองบ่าวก็มีคือกันครับผมก็เลยเอามาใส่น้ำกันครับ
นี่ครับ
บ่าวเทใบกระตาเลยครับมันยองใส่
เนี่ย
แล้วตอนนี้บ่าวฮอมานำ <laughs> ครับ
อันนี้มา <laughs> ทำ
พูนมีแต่เห็ดเน่าครับผม
นี่
นี่แหละครับสองบ่าวเฮ็ดใส่วิธีนี่แหละครับผมแต่ก่อนสองบ่าวบ่ได้เฮ็ดแบบนี้นะครับเพราะว่าบ่มีปลาเนาะ
แม่นครับ
ครับใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปครับเพื่อย่อยสลายปฏิกูลครับในต้นไม้และบำรุงรากไม้ครับผมให้งามเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ใส่เครื่องขวดเฉพาะครับผมเพราะว่าจุลินทรีย์ตัวนี้เป็นล้านๆชนิดครับผมเป็นล้านๆโตครับ นะสองบ่าวก็สิไปใส่น้ำฝนครับก็สิพากันลงไปข้างล่างเนาะ
แม่นครับผม
ครับเต็มคูเลยเนาะ
แม่นครับ
ครับเพราะว่าเสือเห็ดสองบ่าวนี่แก่แห้งครับผม สองบ่าวสิพาพี่น้องมาลงเชื้อเห็ดบานครับ ใส่น้ำหากต้นไม้ครับผมต้องขุดจังหน่อยเนาะว่าเนาะ
แม่นครับผมขุดให้เพิ่นเห็นราก
ครับ
ที่เราปลูกไปเนาะ
แม่นครับ มันสิเอาลงไว้บาดนี่ก่อนครับผมเพราะว่าหากไม้ใหญ่หลาย มีโอกาสสิได้เกิดบ่ถึงปีดอกครับผม
แม่นครับ
ใส่แก้วเดียวแก้วเดียวเนาะ
แก้วเดียวก็อุ้ย
ครับน้ำนี่เป็นน้ำฝนเด้อครับที่ตรงไว้
แม่นครับ
ครับ วันนี้สองบ่าวพาพี่น้องมาหยอดเชื้อครับผมบ่ได้ไปไสเนาะบ่ได้เข้าป่าเพราะว่าไปที่ดินครับผม
แม่นมื้อนี้บ่ได้เข้าป่า มื้อนี้ไปที่ดินครับ
พามาแวะชมสวนของสองบ่าวครับผมใส่เชื้อเห็ดตะไคร้ลงไปครับ วิธีการหมักนี่บ่ต้องยากเด้อครับขยำขยำคือเอา จุลินทรีย์ใส่เลยครับผม
แม่นครับผู้ใดก็มีเครื่องบดก็ใส่เครื่องบดก็ได้เนาะ
แม่นครับมันสิละเอียดกว่านี้เนาะ
แม่น เริ่มสิจับแล้วเนาะบ่าวเนาะ
เริ่มสิจับแล้วครับผมหลังจากปลูกมื้อนั้นกะฝนตก เฮลงมาเนาะบ่าเนาะ
แม่นมื้อคืนกับลิ้นๆอยู่ครับ
ครับมันขึ้นกระลิ่นเบิ่งจากพื้นดินได้เลยครับผม มีแต่ดอกเห็ดครับ
แม่นครับ
ถ้าเบิ่งครับสิได้เก็บเห็ดหลากหลายชนิดเลยครับ
แม่น เอาทุกอย่าง
แต่ว่าเห็ดผึ้งนี่อยากออกยากอยู่ครับเพราะว่าเห็ดผึ้งเพิ่นสิออกใบไม้มุงกันครับผม
แม่นครับ ก็ต้องรอให้ต้นไม้เราได้ปี2ปีพู้นเนาะ
ครับผม ว่าแม่นหาจิงหรีดจิหล่อเนาะ <laughs> นี่ครับ ใส่แล้วก็ถมไว้ บ่อยากขุดเลิกปานใดครับเอาเพียงส่ำนี้ก็พอแล้วเอาดินถมเอา
แม่นว่าแต่ เห็นรากเพิ่นเนาะ
ครับผมเป็นการบำรุงต้นไม้ไปในตัวพร้อมครับ
พอแล้ว
ปลูกต้นไม้เพื่อธรรมชาติครับผม
เอาแก้วนี่ไปก่อนนะบ่าว
แม่นครับ ขุดหาหากเพิ่นครับผมก็หยอดเชื้อลงไปเลยครับ
เชื้อเพิ่นอยู่ในรากเพิ่นเนาะ
ครับ มีแต่ตอนเห็ดเด้อครับนะ
น้ำฝนกับน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ
ครับ น้องบ่าวก็สิเอามาหยอดใส่เรื่อยๆครับผมได้มามีโอกาสยามใดก็สิเอามาหยอดใส่
แม่น
ครับ พ่นน้ำเด้อเบาเนี่ยสปอร์มันอยู่ข้างล่าง
โอเค
ได้10ตัวแล้วเด้อครับพี่น้อง
ยัง10ตัว
นี่เด้จิ้งหรีดจิหล่อนี่แหม
แม่นบ่อ๋อ <laughs> คือจะมากวนกิริเนาะ
แม่นครับ น้ำเชื้อเพิ่นก็สิเป็น สีแนวนี้ครับผมเวลาเราผสมเรียบร้อย
แม่นครับ
พากันหยอดเรื่อยๆครับผมจนกว่าสิเบิด นี่ครับ จับเรียบร้อยครับผม ขาแต่ใหญ่เนาะบานต้นเนาะ
แม่นครับ อีกบ่นานเกินรอครับผม
ครับ
ปีหนึ่งก็ไวคือพริบตานี่ครับ
มาต่อกันเลยครับผมพากันหยอดแถวนี้เรียบร้อยครับ
แม่นได้ไปแล้ว
มาแถวที่ 2ครับผม
แถวหนึ่งเนาะ
โอ้ได้หลายเนาะเห็ดโลนึงนี่ครับผม
<laughs> ได้บ่น้อยนะครับพี่น้อง
ครับ พี่น้องก็หามาหยอดเบิ่งครับผมถ้ามีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแห้งดีครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ช่วยในเรื่อง เพิ่มการกินอาหารของพืชครับผมเพิ่มรากเพิ่มหยังเพิ่นก็สิแตกรากดีนะครับเนาะ
แม่น
ครับเพิ่นสิหา คล้ายๆแบบยาบำรุงรากครับผมเป็นวิธีธรรมชาติครับผมบ่ต้องใช้สารเคมี ครับ บ่าวพุ่งกะมักไว้โดนแล้วครับผมก็เลยเอามาใส่ ได้เก็บเห็ดไข่เขียวเห็ดไข่ขาวแล้วบัด
เก็บน้ำ
น้ำพ่นนี่บ่าวเอาเสียบใส่ให้บ่าวพุ่มนำเด้อ
ดินน้ำเหงาเนี่ยมันบอก
ครับน้ำเหงาใหม่เพิ่นสิมักออกเห็ดไข่ขาวเนาะ ครับ นี่ก็ต้นอายุได้3
โคน
มื้อแล้วครับ <laughs> 2 มื้อเนาะ
2 มื้อ 2 สิ 3 มื้อแล้วมั้งเบา
ครับ ปลูกตั้งเบิดนี่3 ไร่ 2 งานเด้อครับที่พี่น้องบางคนที่บ่ได้เข้ามาเบิ่งนะครับเนาะ
แต่ก็สิบ่ทันเต็มดีครับน่าจะได้ประมาณ3
ครับ
ไร่ครับอีก2 งานยังว่างอยู่
ครับ แม่นครับผม
ต้นไม้เบิดก่อนครับ
<laughs> ต้นไม้บ่พอครับ700ต้นครับ
นี่ก็กำลังแตกยอดขึ้นไหม นี่เสือล่า
เห็นบ่ครับเชื้อรา เห็ด
เจ้าสิเห็นยังไงนี่
แม่นครับผมเบิ่งได้อล่ะครับขนาด เขาก็ปลูกลงไปเนาะบ่าวเนาะ
แม่นก็ดีแน่ครับว่าพื้นที่ของบ้านเป็นพื้นที่ป่าเก่าเนาะ
แม่นครับเป็นเชื้อราเห็ดครับ จักเห็ดหยังบุครับนี่ที่ออก
เห็นคนกี่ทางหรือมั้งบ่าวสีนี่
<laughs>
กินเองกันได้คนกี่ทาง
สีชมพูเนาะ ออกแล้วขนาดเชื้อราเห็ดกะแล่นล่ะครับผม เบาอิหยังขาวๆน่ะแม่นเชื้อราเห็ดบ่
แม่น
แม่นบ่
นี่เห็นน้ำใหม่
ซ่าเห็ดขาวเชื้อราเห็ดครับผม
สาเหตุ
เอ้า หลายคักเนาะ เป็นปลาเก่าด้วยครับน้องบ่าวมาเบิกออก ทั้งหมด3 ไร่ 2 งานครับ เทลงใส่หากเพิ่น มันก็สิเน่าคาหากเพิ่นบัด เป็นถาดอาหารไปนำในตัวครับผม พาพี่น้องหยอดเชื้อยามเช้าๆจักหน่อยสองบ่าวกะไปทำธุระอยู่ในเมืองครับ
แม่น
ครับ
มื้อนี้ทำธุระมื้ออื่นก็สิเดินทางครับผม
ครับ ได้สองแถวครับผม เห็นบ่ได้หลายอยู่
อู้เหลืออีกหลายเบา นี่ใบใหม่ทับถมดีขนาด
ครับมีแต่เศษใบไม้เลยครับผมนี่น้ำพ่นน้ำหยางบาพุ่มบาต้นเอาออกไปบาพุ่มเลย
เทลาดเลยเนาะ
เทหลาดเลยครับแต่ว่า เอาจอลงไปเนี่ยบ่า จอลงเป็นจุดเป็นจุด มันมาเกิดน้ำนี่แม่แล้วนั่นแหละ น้ำต่อใหม่นี่นะครับเห็ดเขาไข่พุ่มมาออก ก็แล้วจุดนี้
เพิ่นมักหนุ่ม
สิไล่หยอดเรื่อยๆครับผมได้เห็ดระโงกมาสองบาวก็สิมาผสม แล้วก็มาลาดใส่โคนต้นไม้ซ้ำๆซ้ำๆลงไปครับ สิหยอดกันไป เรื่อยๆครับผม เดี๋ยวสองบาวก็สิหาไม้อันอื่นที่เกิดเห็ดนะครับเนาะ
แม่นครับ
เพิ่นสิเลือกชนิดนี้เลยครับที่เห็ดเพิ่นสิออกครับผม เป็น ไม้ตระกูลวงยางครับผมไม้ สะแบง ไม้ยางนา
แม่น
กกยางอีกในบ่าว
กกกระย่อมกกบากครับ
กกกระย่อมกกบากครับผมกกบากนี่สิออกทุกอย่างเลยครับ ครับ
เห็ดเผิงแข็งขาลายครับที่น้ำสองบาวเห็นนะครับที่สองบาวไปเก็บเนาะ
ครับ
เห็ดเผิงแดงขาลายละโงกขาวละโงกเหลืองครับผมและเห็ดเผิงทั่วไปก่อนนะครับพี่น้อง
ครับแล้วก็เห็ดอันอื่นเนาะเห็ดเครื่องครับผมออก
แม่น
ครับก็เอามาปลูกไว้ประมาณ10ต้นนี่ครับ นี่ครับบรรยากาศ ยามเช้าๆที่เห็นต้นไม้นี่ต้นไม้ใหญ่นี่แม่นของสองบาวเบิดเลยครับผม นี่ครับเพื่ออนาคตที่ดีเนาะวางรากฐานไว้เวลาสองบาวไปบ่ได้ก็มีนะครับเนาะก็
แม่นครับ
เลยปลูกป่ายางนาเอาไว้ครับ
ครับผม
ครับ
กำลังเริ่มถอนยอดใหม่ครับ
ครับ งามเนาะ
งาม
กำลังถอดไม้ มีประโยชน์นำในมาอยู่กะตื่นขึ้นเช้าขึ้นมากะมีแห้งครับผม ปลาต้นนี้เอามาหยอดหม่องนี้เด้อบ่าว นี่เป็นโพ่นเห็ดไข่ขาวเพิ่นมักออก ต้นไม้ก็หยอดเป็นบางต้นครับ เพิ่นจะออกเป็นโซนเนาะ เดี๋ยวสองบาวได้มาแล้วถ้าออกแล้วก็สิใส่กันไปเรื่อยๆครับ ก็ต้องก้นลงไปครับ ก้นเปิดหน้าดินลงไป ครับ พ่นใหญ่เลยครับพ่นเห็ดปวกเกิดดีดีครับนี่
แม่นเห็ดปวกใหญ่ครับพุ่น
แม่นครับเห็ดปวกใหญ่ ราคาบาทนี่สองบาวสิพานกลับเพื่อนกลับซ่านแล้วครับผมพาพี่น้องมาชมบรรยากาศยามเช้าๆครับผม คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผมพาพี่น้องมาหยอดเชื้อเห็ดครับ
นี่นะครับ ครับผมสองบ่าวจะขอตัวลาไปก่อนนะครับไปพบกันคลิปหน้าคลิปใหม่สำหรับคลิปนี้บ่าวต้นก็สวัสดีครับ
บ่าวภูมิสวัสดีครับ
ไปครับบัน